เริ่มต้นอาหารมื้อเช้าง่ายๆใน สิบ นาทีมาดูกันเลยครับ ช่วงนี้อวบขึ้นครับเลยจะต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินกันสักหน่อย เมนูนี้ให้ชื่อว่า เมนูเคลียร์ตู้เย็น คือวันนี้ดูในตู้เย็นครับ มีอะไรก็เอามาใส่ๆไปนะครับ ก่อนอื่นก็เอ่อเริ่มตั้งกระทะให้ร้อนครับ แล้วก็ทอดกุ้งแห้งก่อนนะครับ กุ้งแห้งนี่เวลาถ้าเราเอามาทอดแล้วเวลาเคี้ยวๆเนี่ยมันจะได้ texture แบบกรอบๆเค็มๆนะครับ ก็อันนี้เราจะเอามา top ในช่วงสุดท้ายนะครับ เริ่มเข้าไปสู่ในขั้นตอนของการผัดนะครับ หลังจากทอดกุ้งแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนำน้ำมันนะครับเทออกนะ เอาให้น้ำมันแค่ติดกระทะเท่านั้น หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์นะครับ ซึ่งวันนี้เนื้อสัตว์ที่มีก็จะเป็นเอ่อเนื้อไก่นะครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปด้วย ผัดนะครับกับน้ำมันแบบน้อยๆนะครับ แล้วก็คราวนี้ค่อยๆผัดผัดไปเรื่อยๆนะครับเอ่อในระหว่างการผัดเนี่ยกลิ่นหอมมาก อยากจะให้กลิ่นเนี่ยส่งเข้าไปในโทรศัพท์ได้จริงๆ พอเมื่อ เนื้อสัตว์เริ่มสุกนะครับ เราก็จะเอ่อใส่ไข่ไก่ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยใส่ไข่ไก่ไปทั้งสิ้นอีกสองฟองนะครับ คราวนี้เนี่ยดูในกระทะนะครับ ก็จะเห็นเนื้อสัตว์ แล้วก็เอ่อไข่ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอดนะครับ พอตอนเวลาใส่ไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอ่อทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้ไข่ไก่มันเริ่มเซ็ตตัวให้มันระอุนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คนๆเล็กน้อยโคเลโคเลไปนะครับ คราวนี้เราก็มาเริ่มต้นใส่กากใยและไฟเบอร์ นั่นก็คือวันนี้ใส่สาหร่ายวากาเมะแล้วก็ดอกไม้จีนครับ ผัดผัดผัดลงไปนะครับ จริงๆแล้วลองมากับตัวนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าอาหารเช้านี่มันสำคัญมาก ถ้าหากในอาหารเช้าเรากินอาหารที่มีโปรตีนที่ถึงเนี่ย มันจะทำให้เราอิ่มนานไม่กินจุกจิกในระหว่างวัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ มาถึงขั้นตอนการปรุงวันนี้ยิ้มใช้น้ำปลาตารันจวนนะครับ สูตรลดโซเดียม เค็มกำลังดีและที่สำคัญหอมมาก แล้วก็เติมน้ำตาลหล่อฮังก้วยไปสักนิดนึง หลังจากนั้นก็โคเลโคเลไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นใส่จานนะครับ อย่าลืม on top ด้วยกุ้งแห้งทอดที่เราทอดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ รับรองว่าอร่อยมากๆ ใครที่อยากได้น้ำปลาดีมีคุณภาพน้ำปลาตารันจวนของพี่ไก่นะครับ ยิ้มปักตะกร้าไปให้เรียบร้อยแล้ว ตามสโลแกนครับ ของไม่ดีพี่ไก่ไม่ทำ กดสั่งซื้อกันได้เลย